หมอลำซิ่ง บัวผัน ปาดน้ำตาดูแลพ่อแม่ป่วยหนักเตรียมดันลูกชายสานต่อกิจการวง อุปสรรคชีวิต หมอลำซิ่ง บัวผัน ปาดน้ำตาดูแลพ่อแม่ป่วยหนักเตรียมดันลูกชาย น้องบิ๊กซี สานต่อกิจการวง หมอลำซิ่งสายอีสานคนดังบัวผันทางโสกลายเป็นข่าวใหญ่คึกโครมหลังมีภาพอาจารย์หมอดูสุดเช้าอแมนระดากทองเต้นยับบนเวทีหมอลำพร้อมทำท่าลีลาเจิมของกลางเวทีทำเอาภาพความแรงล้ำของบัวผันโดนเจ้าภาพยกเลิกคิวจนวุ่นวาย งานนี้ใครเลยจะรู้ว่าเห็นเบื้องหน้าสนุกสนานร่าเริงมอบความสุขให้แฟนเพลงชีวิตหลังบ้านบัวผันต้องปาดน้ำตากัดฟันสู้กับมรสุมชีวิตดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยหนัก ล่าสุดเจ้าตัวเล่าเรื่องราวดราม่าผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาแบบเสียงสั่นเครือพร้อมเปิดเรื่องลับทายาทหนึ่งเดียวน้องบิ๊กซีที่พร้อมส่งมอบมรดกทางดนตรีมอบให้กับลูกรัก ทราบมาว่าตอนนี้ต้องดูแลพ่อแม่ที่ป่วยหนักอยู่ คุณพ่อเองเป็นเส้นเลือดในสมองตีบอาการยังพูดไม่ได้ค่ะตอนนี้ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งก็มาทราบว่าคุณแม่เป็นมะเร็งที่ตับค่ะ อันนี้ก็เป็นเหตุทำให้เราต้องเคลียร์งานกลับไปบ้านไปดูแลพ่อกับแม่อย่างที่ไปดูแลท่านเวลาไปก็ต้องไปอาทิตย์หนึ่งขอเจ้านายไปไปอยู่คุณแม่เฝ้าคุณแม่ให้ท่านให้คีโมพอให้เสร็จเราก็กลับ ตอนนี้อาการของท่านทั้งคู่เป็นยังไงบ้าง ก็ดีขึ้นเขาก็หยอกล้อกันได้แล้ว ส่วนเราก็วิดีโอคอลหาตลอดเวลา คือพ่อพูดไม่ได้ก็ยิ้มทักกันก็โอเค เราก็มีแรงทำงาน ส่วนเราเองก็พยายามเข้มแข็งคือทุกสิ่งทุกอย่างเราจะร้องให้ออกมาให้หมดเวลาอยู่คนเดียว ส่วนออกมาข้างนอกเราจะไม่มีใครเห็นน้ำตาเราไม่ให้พ่อแม่ได้เห็นถึงความเสียใจน้ำตาของลูกคนนี้ ทำไมต้องกลั้นน้ำตาไว้ขนาดนี้ คิดว่าตัวเราเองเป็นเสาหลัก ถ้าเราทำแบบนั้นเห็นน้ำตาออกมาพ่อแม่ก็เป็นห่วงเราอีก เพราะว่าเราเป็นเสาหลัก เราต้องหาเลี้ยงครอบครัวลูกหลานก็อยู่กับหนูทุกคนตอนนี้ต้องพึ่งหนู เวลาที่เศร้ามากๆดาวมากๆใช้วิธีไหนฮีลใจตัวเอง ปิดห้องนอนร้องไห้คนเดียวให้มันจบ ร้องไห้ในห้องให้มันจบพอขึ้นเวทีแล้วไม่มีน้ำตาลงจากเวทีเข้าห้องนอนร้องไห้แล้วเอาให้มันจบตรงนั้น ปัญหาที่มีเข้ามาทุกเรื่องหนูจะร้องไห้อยู่ สองถึงสาม วันสถานที่อื่นจะไม่มีใครเห็นน้ำตาหนูส่วนมากจะอยู่แต่ในห้องนอน ที่ว่าเป็นเสาหลักในบ้านดูแลทั้งหมดกี่คน ตระกูลหนูมีพี่ชายมีครอบครัวน้องสาวรวมแล้วก็ประมาณสิบกว่าหลานๆก็ยังเล็กอยู่รวมแล้วก็มีหลายอายุ แต่ก่อนก็เป็นวงใหญ่ทุกคนก็มาอยู่ที่นี่ร้องเพลงกับหนูพี่ชายก็เป็นคนร้องเพลงส่วนน้องสาวเป็นคนเก็บชุดและน้องสาวอีกคนหนึ่งเป็นแดนเซอร์ แต่ตอนนี้มีครอบครัวไปแล้วก็ซื้อบ้านซื้อที่ดินให้น้องสร้างบ้านอยู่กันใกล้คุณพ่อคุณแม่ให้ดูแลพ่อแม่หนูจะให้เขาดูแลพ่อแม่แทนหนูหนูยอมที่จะเหนื่อยซื้อบ้านให้ มีที่นามีสวนให้ทำให้ทุกคนดูแลส่วนของตัวเองไม่มีเงินเดือนให้ แล้วในส่วนของครอบครัวของตัวเองล่ะ หนูมีครอบครัวค่ะแต่เลิกแยกทางกันไปแล้วสิบกว่าปีได้มีลูกชายหนึ่งคนโตแล้วค่ะหนูเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมีลูกชายชื่อน้องบิ๊กซีเขาก็ชอบทุกอย่างเหมือนเราเป็นได้ทุกอย่างเป็นนักฟุตบอลก็ได้ร้องเพลงก็ได้ ตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีแล้วค่ะล่าสุดเจอกันเขาก็มาร้องเพลงให้เราฟัง คิดว่าวันหนึ่งเขาจะมาสานต่อจากสิ่งที่คุณแม่ทำไหม หนูไม่ได้หวังแต่เขาเคยพูดไว้ว่าณวันหนึ่งเขาจะมาช่วยบริหารวงแทนแม่ร้องเพลงเป็นผู้จัดการวงเราก็เลยบอกว่าถ้าเราแก่แล้วเราก็จะทำวงให้แต่ว่าอาจจะไม่ใหญ่เหมือนวงแม่เขามีเป้าหมายของเขาเขาเป็นคนพูดเองเราก็เลยตั้งเป้าไว้ว่าเราต้องหาทุนไว้เป็นเงินตั้งต้นให้ลูก เพราะว่าอย่างน้อยการลงทุนมันก็ใช้เงินหลายล้านวงหมอลำซิ่งอย่างน้อยก็ใช้ถึงหลักสิบล้านอยู่ค่ะหนูเชื่อมั่นในตัวลูกค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขามีหลักมีเกณฑ์ของเขามั่นใจในตัวลูกชายคนนี้แม้ว่าการแยกทางครอบครัวของเราก็ไม่หวั่นในการใช้ชีวิตของเขาทุกสิ่งทุกอย่างเขาเป็นผู้ใหญ่มากเรื่องพ่อแม่แยกทางกันเขาไม่เคยเอาตรงนี้มาเป็นปัญหาไม่เคยมีเรื่องเล่าเรื่องหย่า ลูกชายของหนูเป็นคนดีมากๆหนูยอมรับตรงนี้ชื่นใจมากค่ะ